แล้วจะปิดทำไมไนะคะเนี่ยไปโกงไทยทำไมอินเทพประบุ กอดแล้วแม่คนัเดย์ส่งเดบ์รไหมว่าเสร็จแล้วยันขายาคายา่ายาอ่ะเดี๋ยวผมอ่านหมอ่าให้เรือกสองฝันก่อไหมก่อนครับ ไปใชยเนาะ,ะต้องอะไรต้องต้องต้องเฉลยก่อนใช่ไหมเฉลยว่าน่าจะชอบอะไรถูกไหมให้เขาพูดก่อนแล้วก็ไปดูว่าถูกไหมคิดว่าเนทชอบอะไรในตัวบครับ ชอบอะไรในตัวบ้ายถูแล้วเออเดี๋็ดเดี๋ยวาพึ่งตีกันนะเราต้องไปเอาต้องไปถามฟังโด้วยเดี๋ยวาดูเริ่มมองนะ คราวนี้น้อนเขียนเียมาว่าให้ทายคะว่าน้องไร้เอตัวเนสที่ตรงไหนใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นไปให้ไต่ไใ้ไปเก่อนว่าไร้ขอาอะไรในตัวเนสแล้วว่าน้เนรู้ไหมว่าไรออย่างนั้นยุปลาแล้วก็ให้เนสโชว์คำตอโอเคไหมคะ่บอนก็เริ่มงงเหมือนกันมันบอกมันก็ตื่นเช้าพอกัน อะไรตัวนี้ดูไม้แล้วถูกปะโอ้ฉันจะลังงงว่าฉันฉันจะปิดอีกก็อ่าที่ใสดีครับ ทานการมากเลยนิสัยดีเผื่อเหลือเพื่อนมีน้ำใจมีมิตรไม่ีขอบคุณทำงานแล้เด็กอย่างนี้หรือเปล่าเอาใหม่ดีเด็เอาจริงจริงก็เข้ากับเพื่อนได้งเออจังปอจังไม่มีสเปเชียลอะนะ สวยอะไรกี่มมีไรเป็นว่าเอออเ็้กสวยดีอะไรเงี้ยมีัเออสวยอะสวยางทางนี้่ตายแล้วัน่เล่วันว์ชรค เมสของเมสแล้ะมาเดี๋ยวกูพูดให้ดีกว่าบอกแล้วไปไปให้พูดอีกให้พูดเองให้พูดเองให้พูดเองมีอะไรอีกเอาที่เหมือนเวลาบอกกันสองคนน่ะเมสเมสเมสบอกว่าคิดว่าไปน่าจะชอบที่ไม่ห่วงตัวไว แค่ไหนทำไมทำไมไม่พูดล่ะเก,ออก๊งเขาไมไม่พูดนะอ่ะเขอ,เอ,อไไพูดภาษาอังกฤษทำไมไม่คุยกันเองไอ้อแก๊สซีเหมนกัไม่ห่วงสวยธรรมชาติสูงใช่ปะ่ตะตลกเฮฮา ตวยนนารัฐแม่ไม่จายบบอ่ะทางนี้างแล้วหนูละลูกคิกไวยังไงพอพูดปั๊บคิดกัีทุกคนเตรียมอัดก้อนอัดคลิปวิดีออดโอ ก็อ <À>. <im sharing> ่าช <han> ่วยเหลือเพื่อาเมื่อกี้นะชีวิตมีอะไรคิดเองบ้างไหมก็เล่นอันนี้ได้บอกว่าเล่นแต่ตกอยู่แล้วมันยังไม่รู้อีก ว่าคิดว่าคิดว่าเนทน่าจะชอบอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยคิดว่า เออหล่อกล้วหล่อ,อ,อ,อ่ะมาของพี่ไายไป๋บอกว่าคิดว่าเนสชอบไปตรงที่นัำบ,บาลโอ้ยน,นักกีฬาตอนเหน่งเล้นเหลือ ไปหล่อเวอร์ <S <S> <S แกคิดแตอว่าเขาจะคิดว่าแกหล่อเวอร์ฮะทรงเด็กต่อไปน่ารักจุ๋มเบอร์โอยพ่ <S <S> <S <S> <S <S> อสุดท้ายเป็นสุดตูงยาวเ่าดีดูชอบไี่มันสูงไม่รึ เองแค่นั้นเป็นทีเนี่ประุนต้วงพัดเอาเกมปอมุนเลยเอาเลยกัเกมนี้เลยครับอา้ด้เวลาที่จกัดนะคะเดี๋ยวเราจะมีเอ่อตัวแทนตัวอะไรหมดเวลาค่ะหมดเวลาขออภัยด้วย